วันนี้นะครับคนที่จะมานั่งคุยด้วยกันครับเป็นผู้หญิงสวยเลยทีเดียวพี่เอนั่นเองทำอะไรมาบ้างครับ
เยอะมาก เปิดโมเดลลิ่งอยู่ในวงการบันเทิง เป็นนักข่าวสายบันเทิง เปิดบริษัททัวร์ก็เปิดมาแล้ว เปิดร้านคาเฟ่ขายกาแฟก็ทำมาแล้วพลิกสุดเลย
อืม
ต้องแบบผันตัวไปขายเครื่องมือแพทย์ จริงๆเป็นเหมือนจุดเจอนะว่ามันเป็นอาชีพที่เราชอบนี่หว่าทำมานานสุดคือ สิบห้า ปีค่ะ
แล้วทำไมวันนี้ถึงก้าวออกมาแล้วมาอยู่ในธุรกิจขายตรง
สิบปีกับประสบการณ์ในวงการแพทย์ แล้วเราก็คิดว่าเก่าแล้วก็เลยเปิดบริษัทเองขายเครื่องมือแพทย์
ครับ
ห้า ปี พอมาเป็นเรื่องของงานบริหาร ยิ่งเป็นบริษัทที่มันใช้เงินลงทุนสูง มันเหนื่อย เราจะไปต่อหรือพอแค่นี้ แล้วถ้าพอแค่นี้ทำอะไรดีวะ
อือหือ
จังหวะนั้นแหละได้มาเจอธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม มีด้วยเหรอ ธุรกิจอะไรอะลงทุนครั้งเดียว แล้วก็ไม่ต้องลงทุนอีก ลงทุนน้อยด้วยต้องใช้คำนี้ก่อน จ่ายผลตอบแทนตามการลงทุนของคุณ มีจริงเหรอ ก็เลยลองทำ แต่พอทำคู่กันค่ะ มันเห็นความแตกต่าง มันมีเสน่ห์
เราต้องแข่งกับตัวเองเยอะไหม
เยอะมาก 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 อยากได้มากได้น้อยอยู่ที่เรากำหนดเอง แต่ที่บอกว่าธุรกิจเครือข่ายไม่ได้เหมาะกับทุกคนก่อน อย่าบอกว่าใครก็ได้ ใครอยากทำก็ได้ โลกสวยไม่จริง ไม่เหมาะค่ะ ไม่ได้เหมาะกับทุกคน โรงเรียนมหาลัยไม่เคยสอนวิธีการทำเงินนะ แต่ธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม สอนให้คุณทำเงิน ยอมมาเรียนกับเราหน่อย แล้วคุณค่อยตัดสินใจก็ได้จะไปต่อหรือพอแค่นี้ เพราะธุรกิจเนี้ยมันเป็นธุรกิจที่ไม่ได้แค่ขายของ แต่มันทำให้คุณเติบโตพัฒนาขึ้น แล้วก็ดึงศักยภาพในตัวของคุณที่มีออกมาอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์
วันนี้นะครับคนที่จะมานั่งคุยด้วยกันครับเป็นผู้หญิงสวยเลยทีเดียวนะครับแล้วก็จริงๆนอกจากความสวยเธอมีประสบการณ์และก็เธอมีองค์ความรู้เยอะมากนะครับเดี๋ยวนี้เราจะคุยกันนอกจากเรื่องของคำว่า เอ็ม แอล เอ็ม ประสบการณ์ของเธอน่าจะมาแชร์ให้กับคนที่รอฟังเยอะมากพี่เอนั่นเองสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เห็นไหมสวยจริงก่อนที่จะมาอยู่ในแวดวงนี้ทำอะไรมาบ้างครับ
โหเยอะมาก เปิดโมเดลลิ่งอยู่ในวงการบันเทิง เป็นนักข่าวสายบันเทิงเปิดบริษัททัวร์ก็เปิดมาแล้ว
อ่าฮะ
เป็นเจ้าของกิจการ เปิดร้านคาเฟ่ ขายกาแฟก็ทำมาแล้ว
อืม
เรียกได้ว่าเป็นช่วงหาตัวตนแล้วก็ผันตัวเองแบบพลิกชีวิตเลย พลิกสุดเลย ต้องแบบผันตัวไปขายเครื่องมือแพทย์ ปกติคนขายเครื่องมือแพทย์กลุ่ม detail ยาก็จะเป็น
เภสัช <laughs> วิทยาศาสตร์
เภสัช เทคนิคการแพทย์ซึ่งเราจบนาฏศิลป์การละคร
เออเออ
<laughs> เป็นอีกอันหนึ่งที่ท้าทาย จริงๆเป็นเหมือนจุดเจอนะว่ามันเป็นอาชีพที่เราชอบนี่หว่า ทำมานานสุดคือ สิบห้า ปี อยู่ๆเราจะเป็น detail หรืออยู่ๆเอาสินค้าไปนำเสนอ เอ็มไม่ได้เสนอกับโรงพยาบาล
อือหือ
เอ็มไม่ได้เสนอกับจัดซื้อ เอเสนอกับคุณหมอซึ่งองค์ความรู้เขาเยอะอะ
ถูกเดี๋ยวเดี๋ยวบอกแบบนี้ก่อนเผื่อใครจะไม่เข้าใจนะครับปกติแล้วถ้าในแง่ของศาสตร์การแพทย์เนอะยาเครื่องมือการแพทย์ก็จะใช้คำว่า
เออ
detail เขาไม่ใช้คำว่าเซลล์มันก็คือคนไปขายนั่นแหละลูกค้าคือหมอแต่ว่าเป็นลูกค้าไม่ใช่ทางตรงเป็นลูกค้าตรงกลางที่เขาก็จะมีลูกค้าปลายทางนั่นคือคนไข้อีกทีหนึ่ง
อ่ะ คนไข้ถูกต้องใช่ค่ะต้องบอกว่าในวงการแพทย์คู่แข่งเยอะมาก
อ่า อือหือ
เยอะมากแล้วก็ แข่งกันด้วยองค์ความรู้จริงๆคือคุณต้องเข้าไป
อือหือ
present ไปนำเสนอ ด้วยความรู้จริงๆอะแล้วมันก็เป็นศัพท์ใหม่ที่มันไม่ใช่ศัพท์ภาษาอังกฤษทั่วไปที่เราใช้เหมือนอย่างหัวเข่า total knee อย่างเงี้ย
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
อะไรคือ total knee วะ
อ่าอ่า
แล้วแล้วบางทีหมอคุณหมอใช้คำย่อด้วยนะ
อืม
ที เค เอ อ่าตาย <laughs> เขานี่ตาย
<laughs> ก็คือพูดง่ายๆต้องทำการบ้านเยอะมากตอนนั้น
มากหนักมากค่ะ
อ้าวแต่ที่คุยมาดูน่าจะ happy มีความสุขเนอะเปิดโมเดลลิ่งได้อยู่กับหล่อๆสวยๆกิจการดีเป็นนักข่าวก็ดูดีนะการเจริญเติบโตยิ่งมาเป็น
อืม เออ
detail เกี่ยวกับอุปกรณ์การแพทย์ดูน่าจะรายได้ดีแล้วทำไมวันนี้ถึงก้าวออกมาแล้วมาอยู่ในธุรกิจขายตรง
จุดพลิกก่อนคือตอนที่เราเป็น detail เราก็เป็นลูกน้องลูกจ้างเนาะสิบปีกับประสบการณ์ในวงการแพทย์แล้วเราก็คิดว่าเก่าแล้ว
ครับ
เราเก่าอ่ะก็เลยเปิดบริษัทเองก็เปิดขายเครื่องมือแพทย์ห้าปีทีนี้พอเปิดขายเครื่องมือแพทย์เนี่ยเรามีความเขาเรียกว่ามีประสบการณ์มีองค์ความรู้ในเรื่องของงานขายงานเซลล์กับเรื่องของการจะเข้าเคสผ่าตัดการเข้าไป
อืม
observe คุณหมอในเรื่องของเครื่องมืออันนี้เราเต็มเราเต็มแน่นอนพอมาเป็นเรื่องของงานบริหารยิ่งเป็นบริษัทที่มันใช้เงินลงทุนสูง
อืมอืม
มันเหนื่อยสายป่านมันต้อง
อืม
long term ต้องยาวจริงๆเพราะว่าเอ็มไม่ได้ขายเงินสด
อืม
เครดิต
อืม
โรงพยาบาลเขาต้องรอตั้งงบ
อืม
เบิกเหมือนกันเราก็ต้องรองบหกเดือนสามเดือนปีหนึ่งบางที่เนี่ยสองปีสามปี
อืม จริงเหรอ
งบไม่ออกทำไงก็ต้องรอเขาไม่มีเงินจ่ายเราคุณหมอยังมีเคสที่จะต้องผ่าตัดอยู่
อ่า อ่า อืม
เพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้ที่หยุดผ่าเพื่อที่จะรอเงินไม่ได้เพราะฉะนั้นสายป่านมันต้องยาวมากๆแล้วเรามาเจอวิกฤตหนักๆก็คือน้ำท่วมกรุงเทพปี
ห้าสี่
ห้าสี่ที่อื่นสามเดือนตรงจุดที่เออยู่บ้านเนี่ยหกเดือนเต็มที่จมอยู่กับน้ำแต่เรายังมีค่าใช้จ่ายในการที่จะต้องจ่ายลูกน้องเงินเดือนเขาเต็มเดือนเราเหลือครึ่งเดือนอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
แต่ก็ยังเป็นค่าใช้จ่ายเงินเก็บไม่ได้เคสทำไม่ได้มันก็เลยมีความรู้สึกว่ามานั่งคุยกับตัวเองว่าเราจะไปต่อหรือพอแค่นี้แล้วถ้าพอแค่นี้ทำอะไรดีวะกลับไปเป็นตัวแทนเป็น
อืม
detail เหมือนเดิมไหมก็มีมุมคิดตรงนี้ค่ะจังหวะนั้นแหละได้มาเจอธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม ก็ไปนั่งฟังเขาคุยเรื่องของธุรกิจให้ฟังเราก็เลยได้มุมแบบว่ามีด้วยเหรอธุรกิจอะไรอะลงทุนครั้งเดียวแล้วก็ไม่ต้องลงทุนอีกลงทุนน้อยด้วยต้องใช้คำนี้ก่อนจ่ายผลตอบแทนตามการลงทุนของคุณมีจริงเหรอ
อืม
ก็เลยลองทำควบคู่กับการที่กลับไปเป็น detail เครื่องมือ
อืมอืม
อ่าแต่พอทำคู่กันค่ะมันเห็นความแตกต่างว่าเฮ้ยธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม เนี่ยมันมีเสน่ห์จริงๆถามว่าคนชอบบอกว่าลงทุนครั้งเดียวในมุม A นะมันก็ไม่ได้ลงทุนครั้งเดียวหรอกมันก็มีเบี้ยใบ้รายทางค่าน้ำมันรถค่ากาแฟค่าชีวิตประจำวันเสื้อผ้าหน้าผมอันนี้คือการลงทุนหมดเลยซึ่งพอเราบอกว่าลงทุนครั้งเดียวอ่ะคนน่ะจะไม่ได้มองตรงนี้ก็จะมองว่าอ๋อก็แค่จ่ายเงินก้อนในการลงทุน
อืมอืม
สี่ห้าหมื่น เพื่อซื้อแพ็กเกจ
อืม
ซื้อการลงทุนอย่างอื่นไม่ต้องจ่าย ผิดคุณยังมีการลงทุนค่ะซ้ำๆเพราะว่าอย่าลืมว่าต่อให้วันนี้เราเป็นพนักงานกินเงินเดือนเราก็ยังลงทุนกับตัวเอง
ถูกเนอะตื่นออกไปแต่เช้ามันก็จะแต่งหน้าทำผมก็
อืม ใช่ยิ่งเป็น
เปลี่ยนใส่
detail อ่ะ
เออ
ขายเครื่องมือแพทย์นะ
เออ
ยิ่งต้องสวยไม่สวยหมอไม่คุยด้วยนะ
เออ ถูกจริงจริงจริงลองไปดูดิคนจะเป็น detail ได้ต้องสวยหรือถ้าเป็นผู้ชายต้องหล่อบุคลิกดี
หล่อ ใช่นอกจากองค์ความรู้แล้วยังต้องมีเรื่องของ prop ข้างนอก first impression ที่แบบว่า
อ่าฮะ
ดึงดูดธุรกิจเราก็เหมือนกันไอ้พวกนี้เราต้องลงทุนกับตัวเอง
อือหือ
ถามว่ายิ่งขายสินค้าที่ดูแลสุขภาพมาหน้าซีดปากซีดหน้าป่วยไปกินให้มันหายป่วยก่อนไหมแล้วค่อยมาขายเราจะบอกเขาได้ยังไงว่าสินค้าดีอ่ะกินแล้วหน้าเด็กนะ
อืม อืม อืม
กินแล้วสวยนะ
อืม
กินแล้วไม่มีริ้วรอยนะใครจะเชื่อหรือทำธุรกิจนี้แล้วรวยนะมันใส่เสื้อยืดเกงขาสั้น
อ่าอ่า
รองเท้าแตะหรือแต่งตัวไม่ได้เหมาะกับกาลเทศะที่จะต้องไปเจอลูกค้าอย่างเงี้ยถามก่อนใครจะเชื่อ
อืม แล้ววันนั้นที่บอกว่าพอลองเปรียบเทียบกลับไปทำ detail อีกหนึ่งรอบกลับมาทำธุรกิจขายตรงและอะไรที่ทำให้เราเห็นว่าแบบมันชัดเจนว่าฉันมาทางนี้ดีกว่า
อืม อืม เรื่องของเวลาการไปเป็นลูกจ้างอีกรอบนึงเนี่ยเวลามันหายเวลาที่จะอยู่กับครอบครัว ไม่มีเพราะว่าเอต้องเข้าห้องผ่าตัดด้วยอ่าเพราะว่าเครื่องมือที่เราใช้เราต้องเป็นคนส่งให้หมอและการอยู่ในห้องผ่าตัดวันหนึ่งไม่ต่ำกว่าสิบชั่วโมง
อืมอืมอืม
เพราะจริงๆมันไม่ได้เคสเดียวค่ะ เช้าเคสบ่ายเคสบางทีกลางคืนค่ำๆหรือบางทีมีเคสฉุกเฉินอีกหมอเรียกได้ตลอดเวลา
อืม อีกเคสอีก อ๋อ ถ้าเราอยากจะขายของเนาะ
ใช่มันแข่งกันด้วย service เขาเรียกเราเราไม่ไปเขาก็ใช้คู่แข่ง
อืม
มันก็ทำให้กับเสียหลุดจังหวะตรงนี้ไป
อืม
เพราะฉะนั้นยอดขายหาย incentive ไม่ได้ค่าคอมไม่มาเพราะฉะนั้นทุกอย่างเทให้ลูกค้าหมด
อืม
ตรงเนี้ยเราหายไปเลยแต่ธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม อ่ะเราเลือกเวลาทำงานได้เราเลือกเวลาที่จะไปเที่ยวยาวๆได้แต่เครื่องมือแพทย์หมดสิทธิ์ต่อให้ไปต่างประเทศก็พาลูกค้าไปต่อให้เหมือนได้เที่ยวแต่ก็ไม่ได้เที่ยว
อ๋อ เหตุผลหลักเลยคือเรื่องของเวลา
เรื่องของเวลาค่ะ
อ่า
หลักๆสำคัญเอมองว่าในมุมของสังคมคนเครือข่ายอ่ะมันเป็นสังคมที่ชื่นชมยินดีต่อให้คุณไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรกับคนคนนี้เมื่อเขาประสบผลเฮ้ยเรารู้สึกยินดีกับเขาด้วยมันเป็นสังคมที่ดีจังเลยอ่ะเพราะเราเจอสังคมที่มันแข่งขันกันตลอดเวลาดีกับกันไม่ได้อ่าถ้าเมื่อไหร่ใครยอดขายดีกว่าอืมคอมเมนต์กันละ
เพราะที่คุยมาหลายคนทุกคนจะบอกแบบนี้หมดเลยว่าแบบมันไม่มีเลยเหรออิจฉาริษยาหรืออะไรเงี้ย
ไม่นะคะยิ่งเรามีคนสำเร็จรอบตัวเรามากๆต่อให้ไม่ใช่ลูกทีมเราต่อให้ไม่ใช่แม่ทีมเราต่อให้เป็น
อืม
sideline มันยิ่งทำให้รู้สึกว่าบริษัทอ่ะมันดูมั่นคงมันดูใครก็สำเร็จได้มันดูไม่ยากแต่ถ้าเป็นแค่เราสำเร็จอยู่คนเดียวทีมงานเราสำเร็จอยู่แค่คนเดียวถ้าอย่างเงี้ย ไม่จริงละ กลายเป็นธุรกิจนี่ยากดิ
อืม แบบนี้ได้ไหมมันเหมือนกับเครือข่ายหรือขายตรงเนี่ยมันเป็นเหมือนครอบครัวและเวลาคนในครอบครัวประสบความสำเร็จการอิจฉามันจะน้อยมากๆเพราะว่ามันเป็นส่วนของการชื่นชมยินดีพี่เราน้องเราเฮ้ยอย่างน้อยมันก็อุ้มชูกันไปทั้งหมด
อืม มันก็เป็นส่วนหนึ่งของการหลอมมาด้วยนะมันถูกสอนกันมาส่งต่อกันมาแบบนี้ในเรื่องของการชื่นชมยินดีอ่าเราจะรู้สึกแบบว่าเขาได้เหมือนเราได้ก็เหมือนกับกฎแรงดึงดูด
อืม อ่า
อ่า ใครดีใจใครยินดีใครสำเร็จเราก็ชื่นชมในความสำเร็จเขาก็เหมือนดึงความสำเร็จมาอยู่ที่เราด้วย
อ
อันนี้มันถูกสอนืแบบนี้มา
ม มองเป็น inspire
มองเป็นอ่าใช่ค่ะเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นแบบว่าไม่ว่าใครก็แล้วแต่ที่ประสบผลน่ะเฮ้ยเราพร้อมที่จะแบบลุกขึ้นแล้วปรบมือยินดีกับเขาอะ
อ่า เออเพราะจริงก็ใช่เนอะเพราะมันทั้ง inspire และทั้ง support ถ้าเรามองในด้านดี
อ่า ใช่ค่ะ
ไม่โลกสวยจนเกินไปถูกไหม
ไม่โลกสวยจนเกินไปถูกต้องแล้วมันก็เป็นแรงขับยิ่งเราเห็นเขาสำเร็จเรายิ่งรู้สึกว่าแล้วเราจะยืนอยู่ตรงนี้หรอมันแข่งกับตัวเองแล้วมันไม่ได้แข่งกับเขานะเฮ้ยเราต้องไปตรงนั้นดิเราต้องไปที่ถึงสิเราต้องไปให้ได้สิมันเลยเป็นแรงขับค่ะ
อือหือ อือหือ อ่าฮะ
ทำให้เราเนี่ยยิ่งขับเคลื่อนยิ่งขยันขึ้นยิ่งเติบโต
แล้ววันนั้นที่พอตัดสินใจแล้วเราต้องแข่งกับตัวเองเยอะไหมซึ่งตอนนั้นมันก็ดูเยอะมากๆแล้วนะเวลาก็ไม่มีฉันก็ต้องแข่งทั้งคู่แข่งทั้งหมอก็ต้อง
อืม
service ตลอดเวลาอะไรเงี้ย
เยอะมาก เยอะมากเยอะมากให้มองเหมือนกับว่าเรียนมหาลัยเปิดกับมหาลัยปิดอะมหาลัยปิดเนี่ยคืออะไรเขากำหนดไว้แล้วเทอมนี้คุณต้องเรียนกี่วิชา
อ่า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 
ถูกไหมคะต้องได้เกรดเท่าไหร่แต่มหาลัยเปิดเนี่ยจะลงกี่วิชาก็เรื่องของคุณอยากจบเร็วก็ลงเยอะ
อ่าอ่า อ่า เปรียบแบบนี้มันเห็นภาพชัดเนาะ
ใช่แบบนั้นเลย
ถ้ามองปริญญาเป็นเหมือนความสำเร็จขั้นแรกก็ใช่เหมือนกันเนาะแล้วมันไม่ใช่แค่การบริหารในการลงนะคุณก็จะต้องสอบให้ผ่านด้วย
ใช่ ถูก
แล้วก็ต้องสอบให้ได้เกรดดีด้วย
ให้ได้เกรดดีด้วยใช่
เออเออแบบนี้มันเห็นภาพชัด
จริง
อ่าฮะ
ก็เลยเป็นความรู้สึกว่าธุรกิจเครือข่ายมันก็ต่างกับงานประจำคืองานประจำมันถูก fix ไว้อยู่แล้วยิ่งเป็นเซลล์ก็มี incentive ค้ำคออยู่เท่านี้เดือนกำหนดแต่เครือข่ายอยากได้มากได้น้อยอยู่ที่เรากำหนดเองพอใจแค่ไหนอะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนทำธุรกิจเครือข่ายเป็นอะไรที่ต้องมีวินัยกับตัวเองสุดเหมือนกัน
อือหือ
แล้วก็ต้องเป้าหมายชัดมาก
แล้วณตอนนั้นเราให้คะแนนความมีวินัยกับเป้าหมายของเรายังไงณตอนแรก
ๆน้อยมาก <laughs> น้อยมาก
เพราะเพราะก็จะฟังดูมันก็แบบเพราะดูเป็นคนทำงานมาหลากหลายอาชีพแล้วแบบมันไม่ใช่เรื่องง่ายในการที่จะ grooming เข้ามาแล้วมันเป็นเจ้านายตัวเองซึ่งมันเป็นเจ้านายตัวเองมากกว่าแค่เปิดร้านกาแฟทำธุรกิจของตัวเองนะมันดูยากกว่ามากอ่ะ
คือการเป็นเจ้าของกิจการตอนนั้นเราก็ยังแค่ทำยังไงก็ได้ให้มัน cover fixed cost ที่เราต้องจ่ายทุกเดือนกำไรนิดหน่อยโอเคฉันอยู่ได้แล้วแต่พอเป็นเครือข่ายอ่ะแล้วงานเรามันไม่ใช่งานเราคนเดียวอ่ะ
เออ อืม
มันคืองานที่มันต้องทำเป็นทีมให้มันไปด้วยกัน
งั้นการที่จะก้าวมาเป็นหนึ่งส่วนของธุรกิจขายตรง
ค่ะ
แม่ทีมสำคัญที่สุด
สำคัญมาก ต้องบอกว่าถ้าเปรียบเทียบเนี่ยแม่ทีมเนี่ยเหมือนเป็น จี พี เอส เราแค่เดินตาม
อืม
จี พี เอส ไม่หลงทิศทาง แต่ถ้าเราไม่มีแม่ทีมที่นำทางก็งมอ่ะให้มองย้อนไปสัก สามสิบสี่สิบ ปีที่แล้วกับธุรกิจเครือข่ายทำยาก
ก็เปรียบเหมือนแบบตอนแรกๆเราไม่มีแบบ Google Map เราไม่มีอะไรไปไหนก็ต้องเปิดแผนที่
ใช่ใช่เปิดแผนที่ ใช
งงกั่นอีกถามข้างทางกันไปเรื่อยเปื่อย
เออเลี้ยวผิดเลี้ยวผิดก็ไปอีกจังหวัดนึงเลยนะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่ปัจจุบันนี้ทำง่าย เพราะว่าคนประสบความสำเร็จธุรกิจมันเยอะแล้วก็มีวิธีการหลากหลายด้วย คุณแค่เลือกค่ะ จิ้มเอาว่าคุณอยากจะเดินเวไหนกับแม่ทีมแบบไหน
อือหือ
จะออนไลน์เหรอ จะไลฟ์สดออฟไลน์ น็อกดอ
อืม
ออกบูธหรืออะไรมีให้เลือกหลากหลาย
เอางั้นแสดงว่าการที่ฉันจะก้าวมาเป็นส่วนหนึ่งฉันเลือกองค์กรอย่างเดียวไม่ได้สิฉันต้องเลือกแม่ทีมแล้วเข้าไปแล้วแบบแม่ทีมมันเยอะแล้วฉันจะเลือกใครถ้าเกิดเข้าไปเลือกแม่ทีมพลาดฉันก็จะพลาดเหรอหรือยังไง
จริงๆก็ต้องบอกว่ามันเป็นแค่องค์ประกอบหนึ่ง เราดูองค์ประกอบรวมทั้งบริษัทก็ได้ค่ะ บางทีการที่เราเลือกเข้ามาอยู่ในทีมทีมหนึ่งแต่ว่าแม่ทีมเราอาจจะแบบไม่ได้มีในส่วนที่ตรงกับเรา แต่เราไปเห็นแม่ทีม
อ๋อ
ในบริษัทเนี้ยบริษัทเดียวกันเนี่ยแหละ สมมุติเราอยากอยากทำออนไลน์
อืม
แต่เผอิญแม่ทีมเราไม่ใช่สายออนไลน์เขาเป็นสายออฟไลน์ แต่เราเห็นแล้วเอ้ยพี่คนนั้นน่ะเขาเป็นสายออนไลน์ คือสังคมเครือข่ายมันเป็นสังคมแบ่งปัน ต่อให้คุณเป็น
อืม
sideline กันแต่คุยกับเขาเพื่อขอเทคนิคได้ไหม เขายินดีแบ่งปันน่ะ
คำว่าแม่ทีมที่ดีไม่ได้มีภาพสำเร็จรูปแต่ว่ามันจะต้องเป็นแม่ทีมที่ match กับตัวเรา
ถูกต้อง เพราะถ้าเกิดเรายิ่งได้แม่ทีมที่ match กับเรา วิธีการการทำงานมันล้อไปด้วยกัน
อือหือ
ไม่ต้องจูนกันเยอะ
อ่า
ไปได้เลย
ซึ่งจริงๆแม่ทีมอ่ะเขาก็มีหลากหลายรูปแบบเราแค่หาแบบไหนที่มันจะ
หลากหลายรูปแบบ
match กับตัวเราเออ
เราเลือกได้อะ
อ่าอ่าอ่า
ธุรกิจนี้เลือกได้ค่ะ
แล้วเขาจะไม่มีการงอนกันใช่ไหมหรือการเมืองภายในว่าแบบเธอมาแย่งลูกทีมฉันไปฉันอะไรอย่างเงี้ย
คือต้องบอกว่าถ้าเป็นองค์กรที่เขาถูกหล่อหลอมมาเนี่ย เรื่องของการแย่งคนไม่มีเลย
อืม
มีแต่อยากแบ่งปัน และเอกก็เป็นคนหนึ่งนะที่แบ่งปัน
อ่า
sideline ได้ค่อนข้างดี <laughs> คือเรามีความรู้สึกว่าเขาอยากได้อะ
<laughs> อ่า
เรามีเอาไปเลยให้เลย
อ่า
ยิ่งเขาอยู่นานเขาเติบโตคนนะมันจะอยู่กับบริษัทนานเพราะมันมีรายได้
อืม
เราต้องมองมุมนี้ก่อน สมมุติในห้องเนี่ยในห้องที่เข้ามาทำ Amwish เนี่ยร้อยคน
อืม
แล้วอยู่มันหายไปทีละคนสองคนจนมันเหลือห้าสิบคน
อืม
เหงาแล้วนะคราวนี้เพราะฉะนั้นต่อให้ร้อยคนที่อยู่ด้วยกันเนี่ยค่ะมันจะเป็นคนละทีมกันเนี่ยเราก็อยากให้เขายังอยู่ยังอยู่ร้อยคน
อืม อ่า
มันสร้างบรรยากาศร่วมกัน
มันเหมือนเพื่อนเรียนรุ่นเดียวกันเนาะและยิ่งถ้าเพื่อนชวนเพื่อนของเพื่อนชวนครอบครัวเพื่อนไปมีครอบครัวเพื่อนมีลูกเด็กเล็กๆมันยิ่งอบอุ่นเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้น
ถูก อืม ถูกต้อง
ณปัจจุบันในเศรษฐกิจยุคนี้คนที่อยากจะประสบความสำเร็จเหมือนกับพี่เอในยุคปัจจุบันมันต้องมีความรู้อะไรมันต้องเข้าใจอะไรบ้าง
เข้าใจอย่างแรกเข้าใจเศรษฐกิจโลกก่อน จริงนะ
อ่าฮะ
คือตอนนี้เอ๊บอกว่าเอ๊โหฟังข่าวเหนื่อยมากเศรษฐกิจโลกเนี่ยมันจะผันผวนมันจะเปลี่ยนแปลงเนี่ยในอดีตเนี่ยสิบปีครั้งแล้วมันก็ลดลงมาเหลือห้าปีครั้งแล้วมันก็ลดลงมาปีละครั้ง
อืม ผันผวนบ่อยขึ้น
ใช่จนณปัจจุบันเนี้ยมันแทบจะเดือนละครั้งแล้วอะเราไม่รู้เลยอะไรจะเกิดขึ้นบ้างราคาทองจะขึ้นจะลงเราไม่รู้เลยบางคนบอกว่าอุ้ยไกลตัว
อ่า
เศรษฐกิจโลกมันไกลตัวไม่ไกลเลยค่ะตอนนี้
อ่าฮะ
ใกล้มากมันกระทบหมดอย่าลืมว่าเราก็ยังทำการค้าขายกับเขาอยู่เพราะฉะนั้นถ้าเศรษฐกิจเขาพังเราพังด้วยเหมือนกัน
เราต้องเตรียมพร้อมยังไง
คุณต้องเข้าใจก่อนว่าระบบเครือข่ายตอนนี้ค่ะเอมองเป็นมันไม่ใช่แค่งานขายนะแต่เอมองว่ามันคือระบบเศรษฐกิจยุคใหม่ที่กำลังจะเข้ามาแล้วเชื่อว่าไม่เกินสองปีเติบโตแน่นอน
กว่านี้
กว่านี้มากๆตอนนี้ถ้าเกิดศึกษาคุณจะเห็นเลยว่าช่องทางการเติบโตของธุรกิจเครือข่ายตอนนี้ มาแรงไม่ต้องอะไรค่ะทุกวันนี้บริษัทเครือข่ายเปิดทุกวันนะแล้วก็ปิดทุกวันด้วยเหมือนกันคนกลัวการใช้เงิน
ไม่ใช่แค่ไม่มีเงินนะคนมีเงินก็ไม่ใช้
ไม่ใช้ค่ะกลัวการใช้เงินมากๆเลย
อ่าฮะ
ตอนนี้แต่ถามว่าทำไมเราถึงยังเปิดใจกลุ่มคนพวกนี้ได้เพราะสินค้าที่ดูแลเรื่องของระบบร่างกายมันคือธุรกิจ wellness ที่กำลังเติบโตคนกำลังกลัวการเจ็บปวดเพราะคนตอนนี้อายุยืนขึ้นแต่แค่ต้องอยู่ยังไงให้ช่วยเหลือตัวเองได้ให้ไม่เป็นภาระใครธุรกิจ
อ่าฮะ
wellness ตอนนี้ก็เลยมาแรงและสินค้า Amwish เป็นสินค้า wellness ที่ดูแลครบองค์รวมไม่ว่าจะเป็นระบบเลือดระบบเซลล์ระบบไส้ระบบกระดูกครบจบแล้วอย่างที่บอกว่าธุรกิจเครือข่ายไม่ได้เหมาะกับทุกคนก่อนอย่าบอกว่าใครก็ได้ใครอยากทำก็ได้โลกสวยไม่จริงไม่เหมาะค่ะไม่ได้เหมาะกับทุกคนแล้วก็ไม่ใช่ว่าคนมีเงินเข้ามาทำแล้วจะร่ำรวยด้วย
แล้วก็ไม่ได้หมายความว่าปิดโอกาสสำหรับคนไม่มีเงินด้วย
ใช่
อ่ะแล้วเหมาะกับใครอย่างเงี้ย
มันเหมาะกับคนที่มองหาโอกาสแล้วก็มองหาระบบจริงๆเพราะเอเชื่อว่าตอนนี้เด็กรุ่นใหม่เด็กจบใหม่เด็ก Gen Z ไม่ทำงาน
อัลฟาแล้วนะตอนนี้
ไม่ทำงานประจำแล้ว
อ่า
หาธุรกิจทำแล้วธุรกิจอะไรอะที่มันจะใช้ต้นทุนในการลงทุนที่ต่ำเอมองว่าธุรกิจเครือข่ายเนี่ยต่ำสุดแล้วสต็อกสินค้าไม่ต้องสต็อกไม่ต้องมาค้นหาสินค้าอะไรมากมายคุณแค่เลือกบริษัทที่มันมีสินค้าตอบโจทย์ที่คุณต้องการ
อือหือ
ในการทำการตลาดแล้วก็เอมองว่าวันนี้ Amwish เนี่ยเป็นบริษัทหนึ่งในอีกหลายๆบริษัทที่มีวิสัยทัศน์เรื่องของการเลือกสินค้าที่มันจะอยู่ใน เศรษฐกิจโลกในอนาคตจริงๆตอนนี้ต้องบอกว่าคนมองหาแพลตฟอร์มและระบบค่ะเราจะสังเกตว่าคนหนีไปอยู่ในแพลตฟอร์มต่างๆเยอะแยะมากมายเลย
อืม
เพราะว่าเขาหาระบบแล้วระบบแบบไหนล่ะที่มันจะอยู่ยืนยาวระบบแบบไหนล่ะที่มันจะกล้าการันตีว่าเฮ้ยมันจะไม่ตกเทรนด์อ่ะไม่งั้นคุณก็ต้องวิ่งหาระบบหาแพลตฟอร์มใหม่ๆไปเรื่อยๆ
อ่าฮะ
คุณก็ไม่จบกับการ ลงทุนสักที
อ่าฮะ
แล้วธุรกิจที่เป็นแพลตฟอร์มการดึงคนเข้ามาในระบบแบบนี้มันใช้จำนวนคนมันจะเกิดการสูญเสียระหว่างทางในการที่คุณขยับและเคลื่อนย้าย
อ่ะแล้วเขาต้องวางแผนยังไงเขาจะได้เป็นนักธุรกิจที่มีคุณภาพ
แต่ละบริษัทเขาก็จะมีระบบของเขาซึ่ง Amwish เองก็เป็นอีกหนึ่งบริษัทที่มีระบบในการพัฒนานักธุรกิจธุรกิจ Amwish ไม่ใช่แค่ขายของ แต่เรามีฟังก์ชันมีเครื่องมือพัฒนาให้คุณเป็นนักวิเคราะห์โครงสร้างหลอดเลือด
อือหือ อืม
พัฒนาให้คุณเป็นนักโภชนาการที่มีองค์ความรู้ในการที่จะเป็นที่ปรึกษาเรื่องของสุขภาพให้กับคนอันนี้สำคัญวันนี้เราไม่ใช่แค่ขายของกินสิกินดีนะ
อ่า
ไม่แต่คุณมาตรวจเลือดกับเราก่อนไหมเพื่อจะได้รู้ว่าคุณมีร่องรอยอะไรบ้างอะที่จะต้องดูแลมันเลยทำให้เราสามารถเจาะสินค้าลงตรงจุดที่ลูกค้าเป็นหรือขาด
อ่าฮะ อือหือ มันเหมือนเป็นการเปรียบเทียบเอาเข้าจริงคือหลายๆที่เขาก็บอกแบบนี้แหละกินแล้วมันจะดีมันไม่มีหลักพิสูจน์แต่ที่นี่พอเราสามารถเช็คได้โดยที่ไม่ต้องเจ็บตัวไม่ต้องไปหาหมอมันมีผลพิสูจน์ชัดเจน
ใช่ค่ะส่วนใหญ่เราก็จะมีการตรวจวิเคราะห์โครงสร้างหลอดเลือดก่อนทานกินครบหนึ่งเดือนมาตรวจหลังทานลูกค้าพูดเองทุกคนเฮ้ย หลอดเลือดพี่ดีขึ้นเรามีเครื่องตัวนี้เป็นเครื่องมือที่ทำให้นักธุรกิจต่อยอดและทำงานง่ายขึ้นและทำให้ลูกค้ามั่นใจค่ะว่าเฮ้ยสินค้ามันตอบโจทย์จริง
แล้วทุกคนสามารถทำได้ไหมการที่จะมีแบบการตรวจโครงสร้างหลอดเลือดหลายคนบอกว่าแบบฉันเรียนศิลปศาสตร์มาฉันไม่มีความรู้ฉันจบป
อืม
สี่อ้าวคุณเอขายเครื่องมือแพทย์มามันต้องได้สิฉันไม่ได้แบบคุณเอหรอกทำไงล่ะ
ค่ะ อ่า ได้ตรงนี้เรามีโรงเรียนสอนธุรกิจที่เราสอนให้อบรมให้นะตั้งแต่เรียกได้จับมือทำเลยว่าง่ายๆเหมือนกันเลยนะคะแล้วก็มีการสอบ
อือหือ โดยที่เขาไม่ต้องมีความรู้พื้นฐานอะไรมาเลยกันหรอ
เราปูพื้นให้หมดขอแค่ว่าวันนี้คุณพร้อมและตั้งใจพอเพราะว่าทุกอย่างมันคือความตั้งใจจริงๆต้องบอกว่าธุรกิจนี้เป็นธุรกิจเปิดโอกาสจริงๆใครก็ทำได้
อือหือ
ขอแค่ว่าให้เข้าใจธุรกิจจริงๆก่อน
และรักในการเรียนรู้
และรักในการเรียนรู้ใช่ค่ะ
พื้นฐานอาจจะเป็นส่วนน้อยจริงๆไม่มีใครเกิดมาเป็นหมดทุกอย่างเนอะไม่ต้องใช้คำว่าเก่งหรอก
ถูก ใช่เราเข้าใจว่าคนเลเวลไม่เท่ากันบางทีรุ่นใหญ่เลยนะหกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบนะมาเรียนอ่ะ
เออนี่กำลังจะถามเลยแล้วแบบว่าบางทีรุ่นย่ารุ่นยายเพราะจริงๆก็เห็นหลายๆคนประสบความสำเร็จมาถึงว่าแบบว่ายังเล่นมือถือไม่เป็นเลยไถฟีดจะเล่นไลน์เล่นอะไรไม่ได้แต่ก็ทำได้
อ่า ใช่ ทำได้แค่เราเราอาจจะต้องจัดหมวดหมู่คนนิดนึงค่ะอ่ะกลุ่มรุ่นใหญ่ก็เรียนในกลุ่มรุ่นใหญ่เพราะมันต้องมีความช้าความเข้าใจค่อยๆไป อ่ะกลุ่มอีกเจนหนึ่งที่มันหมูจับมือถือกันตลอดทุกวันอีกห้องหนึ่งไป
แต่ก็ไม่เสมอไปนะเพราะบางทีก็มีคุณป้าที่แบบว่าไถฟีดช้อปปิ้งออนไลน์เร็วๆเธอจะมาอยู่ฝั่งนี้ก็ได้
อ่า จริง ได้หมด
เอาแล้วแต่วิถีชีวิต
เอาว่าเอาแล้วแต่ถูกค่ะเราก็ให้เลือกจะห้อง
อ่าฮะ
A หรือห้อง B
ในฐานะที่เป็นคนที่ทำงานมาหลากหลายอาชีพซึ่งเอาเข้าจริงแต่ละอาชีพมันดูน่าสนุกหมดเลยนะการได้เป็นไกด์เพราะมันได้เที่ยวเนอะนะครั่บเงินก็ได้นะครับไหนจะได้ค่าคอมเป็นโมเดลลิ่งก็ได้อยู่กับสิ่งสวยๆงามๆได้เป็นสื่อในวงการก็ได้เจอแบบคนหล่อๆสวยๆขายเครื่องมือแพทย์ก็รายได้ดีแต่ปัจจุบันมาทำขายตรง
ค่ะ ใช ถูก ค่ะ
คิดว่าอาชีพนะปัจจุบันที่เป็นนักธุรกิจได้เปรียบกว่าอาชีพอื่นๆยังไงบ้าง
ได้เปรียบเยอะอะ คือหนึ่งเป็นเป็นอาชีพที่อย่างที่บอกว่าเรื่องของการลงทุนต้นทุนทุกอย่างต่ำหมด
อือหือ
ต้องใช้คำว่าต่ำแล้วก็ลงทุนเล็กน้อยกับตัวเองมันก็เป็นเรื่องปกติเพราะทุกอาชีพมันลงทุนหมดนะไม่ได้รู้สึกว่ามันมากมายไปอะไรแต่แค่ว่าผลตอบแทนมันมาก
อืม อือหือ
แล้วก็มันมีระบบในการสร้างคนสร้างองค์กรยิ่งเราสร้างเราขยายมากผลตอบแทนเราก็มากตามความได้เปรียบอีกมุมนึงเอ็มมองว่า ธุรกิจเนี้ยมันทำให้เราเจอคนหลากหลายเราจะมีกลุ่มคนมากมายเลยที่เราเข้าไปได้พูดคุยไม่ได้ขายเครื่องมือแพทย์อย่างเอจะเดินไปคุยกับหมอกับพยาบาล
เขาก็ไม่คุยด้วยนะ
ถูกใช่ไหมแต่ธุ
<laughs> ยกเว้นเป็นคนไข้
เอออ่ะใช่แต่นี่พอเรามีธุรกิจเรามีเรื่องของสินค้าแล้วทุกคนมันอยากแข็งแรงหมดอ่ะ
เออเออ อืม
ไม่มีใครอยากกินยาทั้งชีวิตอย่างเงี้ยมันก็ยิ่งทำให้เราแบบสามารถเข้าถึงกลุ่มคนหลากหลายในอำเภอเงี้ยอยู่ๆจะทำไมไปเปลี่ยนชื่อสำเนาทะเบียน
อ่า อือหือ
<laughs> อะไรก็เขาก็คงไม่มาเจอเราแต่นี่เราสามารถเอ้ยขอเข้าพบขอเข้าไปนำเสนอ
<laughs> อ่า อ่า อืม อ่าฮะ
ขอเข้าไปแบ่งปันอย่างเงี้ยแล้วเรามีโครงการที่เขาเรียกว่าทำโครงการรู้ก่อนป่วยที่จะไปช่วยคนอีกอย่างน้อยคือเขาจะซื้อสินค้าเราหรือเปล่าไม่รู้อันนั้นเป็นสุดแล้วแต่เขาแต่เราได้บุญแน่ๆเพราะเราได้ไปเตือนเขาว่าคุณต้องระวังเรื่องอะไรไขมันคุณสูงใช่ไหม
อือหือ อืม อือหือ
อ่าเลือดคุณมีความข้นหนืดไม่อยากกินอาหารเสริมไม่อยากเสียเงินไม่อยากกินยาแค่ปรับพฤติกรรมเคยมีนะลูกค้าบางคนถึงขั้นแบบว่าสินค้าน้องอะทำให้พี่หยุดกินยาได้ไหมเลิกกินยาเลยได้ไหมไม่อยากกินแล้วเพราะว่าหมอบอกว่าพี่ต้องกินยาทั้งชีวิตเอกก็บอกว่าเลิกได้ไม่ได้อยู่ที่พี่มีวินัยกับการดูแลตัวเอง ครั้งนี้ไหมยอมรับให้เราอะเป็นที่ปรึกษาการดูแลสุขภาพให้ไหมเขาบอกว่าถ้าได้นะพี่ยอมจ่ายเลยแสนพี่ก็จ่ายไม่ต้องถึง
มันก็คุ้มกว่าค่ากว่า
ไม่ต้องถึงแสนแล้วพี่ห้าหมื่นหมอก็สั่งหยุดยาทุกตัวแล้วอ่ะ
อ่า
เห็นไหมเขาก็ยังให้เราดูแลแบบต่อเนื่อง
อุ้ยดูดิเธอคนนี้จบศิลปะการละครนะแต่ว่ากลายเป็นเหมือนแบบคุณหมอประจำบ้านไปให้เลย
<laughs> จริงจริง
อ่าฮะวันหนึ่งเธออยากจะทำเธออยากจะประสบความสำเร็จเธอต้องมาทำเต็มตัวนะเธอต้องมีวินัยอ่าแล้วถ้าคนที่แบบว่าฉันก็ไม่มั่นใจฉันอยากลองทำไปเป็นควบคู่ขนานได้ไหม
อ่ะ จริงๆเขาก็ไม่ได้ห้ามอ่ะมันเป็นธุรกิจอิสระอะค่ะเราสามารถทำหลายๆคนก็เริ่มจากการทำคู่กับงานประจำอ่าเป็นอาชีพเสริมเมื่อก่อนเอกก็ทำเป็นอาชีพเสริมเอกก็ทำคู่กับงานประจำ
คำว่าอาชีพเสริมเนอะ อ่า อืม
จนเรามั่นใจอะเราเริ่มมีองค์กร
อืม
เราเริ่มมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องดูแลคนที่เข้ามาอยู่ในองค์กรทำยังไงให้ทีมงานเราเขาเข้ามาแบบมีความหวังอะเขาอยากมีรายได้นั่นแหละทำให้เอตัดสินใจที่จะเลิกไปเลยกับธุรกิจวงการแพทย์
วันหนึ่งถ้าสมมุติว่าคุณลองสองทางแล้วเฮ้ยมันก็ดีแหละแต่ถ้าณวันหนึ่งมองว่าอีกลู่ทางหนึ่งเฮ้ยถ้ามันมาเต็มตัวนะวันนั้นคุณจะตัดสินใจได้เอง
ถูก
ซึ่งจริงขออนุญาตไม่ใช้คำว่าคนรุ่นใหม่นะเอาเข้าจริงคือแม้กระทั่งคนที่บางคนก็เห็นบอกว่าเป็นเจ้าของธุรกิจอยู่แล้วอยากจะมาลองเพิ่มเติมก็ได้หรือว่าอยากจะเป็นคนจบใหม่คนที่เป็นผู้บริหารคนที่ทำงานมานานได้หมดไม่มีข้อจำกัดเลย
อืม ได้หมด ได้หมด อย่างบางทีเจ้าของกิจการเหมือนเขาอาจจะเป็นมุม
อ่าฮะ
A ก็ได้ที่กำลังไปต่อไม่ได้ในธุรกิจอะ
อ่า
แต่มันไม่รู้ทำอะไรอะทำอะไรดีนะจะไปลงทุนอะไรอีกก็ไม่ไหวกับการที่จะต้องเอาเงินไปลงทุนเยอะๆเพราะตอนนี้ต้องยอมรับนะเงินมันเฟ้อมากๆทุกอย่างการลงทุนมันสูงอะแต่กำไรมันนิดเดียวเนี่ยแต่เรายังกินใช้เหมือนเดิม
อืม แพงกว่าเดิมด้วยซ้ำเนอะ
แพงกว่าเดิมใช่จริงเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเมื่อทำอะไรกับธุรกิจอะไรที่มันสามารถไม่ต้องลงทุนเยอะๆแล้วก็ความเสี่ยงต่ำๆเอมองว่าธุรกิจ
เอออ่าฮะ อ่า
เอ็ม แอล เอ็ม เนี่ยความเสี่ยงต่ำต่ำที่สุดแล้วอะอย่างที่เอบอกว่าในอีก
อืม
สองถึงสาม ปีข้างหน้าธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม จะกลับมาบูมอีกครั้งแน่ๆอย่างที่บอกว่าความเสี่ยงมันน้อยการลงทุนน้อยผลตอบแทนมีระบบในการจ่ายที่ชัดเจน
อืม
แล้วก็ที่สำคัญถ้าเราใช้ระบบเป็นเราเข้าใจระบบของธุรกิจยังไง เอ็ม แอล เอ็ม คือธุรกิจที่ยั่งยืนได้เลย
คนที่อยากมาเราต้อนรับทุกคนเลยเขาต้องมีข้อจำกัดหรือต้องมีเงื่อนไขอะไรไหม
เงื่อนไขของคนที่อยากจะเข้ามาทำธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม เหรอคะเปิดโอกาสให้ตัวเองก่อนเถอะใครก็ได้แค่เปิดโอกาสให้กับตัวเองและคุณต้องเข้ามาเรียนรู้ระบบจริงๆถามว่าในชีวิตเรียนมากี่ปีกว่าเราจะจบมาโรงเรียนมหาลัยไม่เคยสอนวิธีการทำเงินนะแต่ธุรกิจ
อืม อืม
เอ็ม แอล เอ็ม สอนให้คุณทำเงินทำเงินยังไงเรามีโรงเรียนสอนเรามีวิธีการยอมมาเรียนกับเราหน่อยเรียนให้มันเข้าใจเอาให้มันครบทุกฟังก์ชันที่บริษัทมีอะทุกระบบอะแล้วคุณค่อยตัดสินใจก็ได้จะไปต่อหรือพอแค่นี้
อืม อืม และณวันนี้ถือว่าเป็นหนึ่งคนในบ้าน Amwish มากี่ปีแล้วครับ
โหจริงๆอยู่มาก็สิบปีได้ค่ะสิบปีสิบเอ็ดปีสิบสองปีประมาณนั้นได้เลย
อ่า อือ ที่เลือก Amwish มาจนถึงวันนี้มีอะไรเปลี่ยนไปไหมสิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย
แอมวิชพยายามที่จะ transform พยายามที่จะรองรับเศรษฐกิจโลกใน สองถึงสาม ปีข้างหน้าเขาพยายามที่จะหาปัญหาก่อนแล้วแก้แล้วปรับต้องบอกว่าเมื่อสิบปีที่แล้วเราเป็นเราเรียกว่าเป็นบริษัทแรกที่เราใช้การตลาดจับดารามาเป็น brand ambassador เมื่อก่อนไม่มีบริษัทไหนเลย
อืม
แล้วทุกคนก็มองว่าไร้สาระแต่เชื่อไหมยอด หนึ่งพันสามร้อย ล้าน
อืม
จากการใช้ brand ambassador
อืม
หนึ่งคนแล้วก็เป็นบริษัทแรกๆเลยที่เราใช้แอปพลิเคชันทำทุกอย่างจบผ่านมือถือเครื่องเดียวจนณปัจจุบันนี้ก็มีหลายบริษัทที่ทำแบบนี้คือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงคือพัฒนาขึ้นเรื่อยๆและไม่หยุดพัฒนา
เน้นการสร้างคนมากกว่าแค่การขายของ
ขายของใช่แต่สินค้าต้องอยู่ในเทรนด์และกระแสโลก
แล้วในฐานะที่อยู่ในครอบครัว Amwish มาเป็นหลักสิบปีคิดว่าจุดแข็งของ Amwish อยู่ตรงไหนบ้างครับ
ก็เขาเรียกว่าเป็นระบบของนิเทศสุขภาพหนึ่งในเรื่องของการที่เรามี Health Education
อือฮึ
ก็คือมีการให้ข้อมูลให้การพัฒนานักธุรกิจให้มีองค์ความรู้ในเรื่องของด้านสุขภาพแบบครบองค์เลยสองก็คือในเรื่องของ
อือฮึ
Business Education ก็คือเรามีโรงเรียนสอนธุรกิจอย่างที่บอกว่ามาเรียนให้ครบมารู้ให้จบ
อืม อืม อืม
นะมีสอนหมดเลยตั้งแต่ step ที่หนึ่งจนถึง
อือฮึ
step สุดท้าย
อือฮึ
นะและสุดท้ายก็คือเรามี leadership สามารถที่จะสร้างผู้นำให้สามารถมองภาพใหญ่ได้
ก็คือสรุปรวมเป็นนิเทศสุขภาพซึ่งหมายถึงเรื่องของการสื่อสารกับสุขภาพที่ดีที่เราอยากให้คนป้องกันมากกว่าแก้ไขถูกป่ะ
สุขภาพที่ ใช่ อารมณ์เหมือนเราเป็นที่ปรึกษาไกลๆ
อือฮึ
คือคุณมีปัญหาเรื่องไหนอยากให้เราช่วยดูแลเรื่องไหนอย่างเงี้ยเรามีเติมเต็มให้หมดเลยเขากำลังให้ความเป็น partner เป็นหุ้นส่วนของนักธุรกิจกับบริษัทจริงๆซึ่งไอ้มองว่าอันนี้แหละเป็นจุดแข็งที่ ไม่เหมือนใคร
รู้สึกยังไงเวลาที่แบบมีคนเข้ามาแล้วอยากจะมาเป็นส่วนหนึ่งกับครอบครัวเราแล้วเขาสุขภาพดีขึ้นแล้วเขาแข็งแรงขึ้นอย่างเงี้ย
โอ้ดีใจกับเขาด้วยเพราะเอก็เป็นคนหนึ่งที่จริงๆเข้ามาในธุรกิจก็จากเรื่องของสุขภาพจากภาวะที่เราดูแลตัวเองแต่เรารู้สึกมันยังมันยังไม่ตรงจุดแล้วเราก็ดีขึ้นกับ
อือฮึ
ผลิตภัณฑ์สินค้าคนรอบข้างทักเอง อย่างทุกวันนี้ทุกคนก็จะทักว่าทำไมดูเด็กจังทำไมเออแบบนอนน้อยแต่นอนนะไม่อิดโรย
อืม อืมอืมอืม
อะไรเงี้ยซึ่งเอเคยคุยกันนะบอกว่าถ้าไม่ได้อาหารเสริมก็อาจจะตุยไปแล้วอะไรเงี้ยเพราะเราใช้ร่างกายหนักมากตามกำลังที่เราพอจะมีเลยอะสู้สุดใจแล้วก็รู้สึกดีใจทุกครั้งที่คนที่เขาป่วยอะที่เขาหมดทางรักษาแล้วเขาหายเขาดีขึ้นกับผลิตภัณฑ์ของเราคนบางคนป่วยหนึ่งคนป่วยทั้งบ้าน
เออ อ่า อืม ถูกต้อง
เขาคือหัวหน้าหลักของบ้านที่ล้มไม่ได้แต่วันที่เขาล้มเนี่ยที่บ้านกินอะไรบางทีเราความรู้สึกว่าช่วยหนึ่งคนคือช่วยทั้งครอบครัวเลยมันเป็นความอิ่มใจ
อ่าอ่า ปิดท้ายมีอะไรอยากจะบอกกับคนที่ลังเลคนที่อาจจะมีภาพลบซะเยอะหรือว่าคนที่ฉันอยากจะทำแหละแต่ก็มีข้ออ้างกับตัวเองตลอดเวลา
ก็อย่างที่บอกว่าธุรกิจเครือข่ายไม่ได้เหมาะกับทุกคนเหมาะกับคนที่พร้อมเปิดโอกาสให้กับตัวเองเหมาะกับคนที่พร้อมอยากจะเรียนรู้และพัฒนาตัวเองเพราะธุรกิจนี้มันเป็นธุรกิจที่ไม่ได้แค่ขายของแต่มันทำให้คุณเติบโตพัฒนาขึ้นแล้วก็ดึงศักยภาพในตัวของคุณที่มีออกมาอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม และที่สำคัญไม่มีอะไรได้มาง่ายๆในโลกใบนี้ถ้าคุณอยากจะได้คุณต้องทำเองเพราะฉะนั้นเช่นเดียวกันครับทั้งในเรื่องของความรู้รวมถึงเรื่องของสุขภาพด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณพี่เอครับขอบคุณครับ
ถูกต้อง ค่ะขอบคุณค่ะ